Talk to the Electro Archon whenever you are troubled.
ไปต่อไปต่อ นี่ไงตอนจบยังไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จตี ตอนไหนดี เราเอาตอนต่อจากตอนนี้เลยละกัน ตอนที่อยู่ที่ศาลเจ้า ก็คือพวกมาโมรุสารภาพความจริงกับเรื่องที่เขาถูกจับแถวๆศาลเจ้าที่แกนนารุคามิกับ น้องชิโนบุแล้ว ก็เลยจำใจไปขอโทษยาเอะมิโกะ เดี๋ยวเราจะเลือกอีกแบบนึง เล่นเกมต่อไป เดินทางสู่ศาลเจ้า นี่ไง ก็คือมาตรงที่เราไปขอโทษยาเอะมิโกะ ต้องตอบอีกแบบนึงสินะ ยาเอะเจอกันอีกแล้ว เรามาเล่นในช่วงวันเกิดเธอเลยนะ แต่เป็นแฮงเอาท์ชิโนบุน่ะ
Well, hello there, little one. Oh,
สวัสดีเจ้า ตัวเล็ก
I see you brought a special guest.
มาได้ยังไงกันเนี่ย แถมมากับแขกที่นานๆทีจะมาซะ ด้วย
Lady Guji, I'm here to apologize on behalf of the Arataki gang.
เรามาเพื่อขอโทษ เกี่ยวกับเรื่องของที่แก๊งอาราทากิทำ
We will remove all the flyers and compensate the shrine appropriately for any damages.
เราจะเก็บกวาด ใบปลิวทั้งหมดและชดเชยความเสียหายอย่างเหมาะสม
I hope Lady Guji can forgive their appalling behavior.
หวังว่า เลดี้กุจิจะให้อภัยพวกเขาที่ทำตัวเสียมารยาทนะ
Oh, so that's why you're here.
ที่แท้ก็มาเรื่องนี้ นี่เอง
Yes, that is a tricky situation.
แบบนี้คงจะยุ่งยากแล้วสิเนี่ย
This is the Grand Narukami Shrine, after all.
ที่นี่เป็นถึงศาล เจ้าแกนนารุคามิทำแบบนี้พูดให้ร้ายแรงหน่อยก็คือไม่ให้เกียรติท่านโชกุน
Ultimately, their actions here are tantamount to disrespecting the Shogun herself.
ไป
So how about this?
ตามน้ำไปก่อน เอาแบบนี้ไหม
I've already assigned a shrine maiden to clear up your little flyers,
ล่ะ ตอนนี้ฉันส่งมิโกะไปจัดการใบปลิวของพวกเธอแล้ว
so at this moment we are a little understaffed at the shrine.
งั้นทางศาลเจ้าก็เลยกำลังขาดคน
You mentioned appropriate compensation.
อ๋อ คราวนี้เราก็ต้องตอบว่าใ
Perhaps.
I'm afraid I have to refuse.
ห้เรามาช่วยสินะ เราจะ
Oh?
ขออนุญาตปฏิเสธ
Such a hasty refusal. Do you think that's wise?
ปฏิเสธเร็วจัง แต่แบบนี้มันจะดีเหรอ
Goodness, who knows what Tenshukaku would make of this if they heard about it?
ถ้าเชน ชูคาคุรู้เรื่องนี้ เข้าแล้วนะ
<sighs> I can't believe it.
จะคิดยัง ไง ไม่อยากเชื่อเลย เราลองทำตามที่เธอบอกไปก่อนนะ
Very good. You've learned a lot since we last met.
ดี มากเจ้าตัวเล็ก เรียนรู้ได้เร็วนี่นาแค่เจอกันไม่กี่วันเท่านั้นเอง ไม่งั้นอาจจะเกิดเรื่องแย่มากกว่านี้
True.
ก็ได้
I could deal with most people if they tried to exploit my weakness.
ใคร
Just not her.
จะถูกใครคุมจุดอ่อนไว้ก็ไม่เป็นไรแต่ต้องยกเว้นผู้หญิงคนนี้
<sighs>
With not her นะ
Okay, I'll be a shrine maiden for a day.
โอเค
But let me be clear that this is for one day only.
เป็นมิโกะวัน หนึ่งก็ได้ แต่บอกไว้ก่อน เลยนะว่าแค่วันนี้เท่านั้น
And one time only.
ไม่มีครั้งต่อไป แล้ว
Also, I'm not wearing a shrine maiden's outfit.
อีกอย่าง ฉันจะไม่ยอมใส่ชุดมิโกะเด็ดขาด
Not happening.
อ้าว
Oh, well, that's a shame.
แบบนั้นก็น่าเสียดายแย่นะสิ แล้วเราก็น่าเสียดายจริง
Hey, not you too!
ๆ อย่า รวมหัวกันได้ไหม แม้แต่คุณเองก็ นะ
That settles it then.
ตามนี้ก็ แล้วกันนะ
Now, there are already a few visitors at the shrine.
มีแขก 2-3 คนมาที่ ศาลเจ้าแล้ว
Make sure you take good care of them.
ทำให้แน่ใจนะว่าต้องตั้งใจต้อนรับพวกเขา
I know what I'm doing.
ฉันรู้ว่าฉันต้องทำยังไงเข้าใจไหม
Oh, she marched off quickly. So cold.
อ้าว ชิโนบุหันหลังเดินไปแล้วเหรอ ไม่ไว้หน้ากันเลยจริงๆโซโค งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
Hold on now. Would you like to be a shrine maiden for a day as well?
เดี๋ยวก่อน สิ เธอสนใจ จะมาเป็นมิโกะวันหนึ่งด้วยไหม เรื่องเพศนี่ยังไงก็ได้หมดเลยงั้นเหรอ
It's my shrine.
นี่ศาลเจ้าของ ฉันแน่นอนว่า
If I say you're qualified, then you're qualified.
ทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับฉัน เอาแต่ใจขนาดนี้เลยเหรอ
Besides, can you really bear the thought of leaving her here all by herself?
อีกอย่าง นะ เธอจะใจร้ายทิ้งหล่อนไว้ที่นี่คนเดียวได้งั้นเหรอ ถ้ามีแค่ชิโนบุคนเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรอะนะ
So you'll stay and keep her company, yes?
คงอยากจะอยู่เป็น เพื่อนเธอ
Don't worry, you'll both receive ample compensation for your trouble.
สินะ วางใจเถอะ ฉันจะจ่ายค่าตอบแทนให้พวกเธออย่างงาม ค่าตอบแทนคราวที่แล้วฉันไม่ได้อะ
It'll be quite worth the wait.
มิโกะ โดยเฉพาะในส่วนของเธอ
Especially yours, I assure you.
มันควรค่าแก่การรอคอยแน่นอน ยังไงนะ รู้สึกไม่ไว้วางใจ
Electro Archon.
อยู่ไปตรงไหน อยู่ตรงนั้น หนึ่งวันของมิโกะต้อนรับผู้มาเยือนศาลเจ้า ต้อนรับใคร ทาคุมะ
Oh, should I take the risk or...
ทาคุมะ ตกลงว่าควรเสี่ยง
Huh?
ดีไหมนะ
Who are you?
พวกเธอเป็นใครน่ะ ทำท่าตกใจทำไม พวกเราเป็นมิ โกะ
You're shrine maidens?
วันนี้เป็นมิโกะวัน หนึ่ง
They sure dress different these days.
มิโกะ เดี๋ยว นี้มีมิโกะหลากหลายแนว
I suppose this is the Grand Narukami Shrine, after all.
แบบนี้เลยเหรอ สมกับเป็นศาลเจ้าแกรนมารุคา มิ
I came across a potential business opportunity recently.
ยังไง เนี่ยฮะ อันที่จริงเมื่อ
They say that by financing an overseas merchant ship,
เร็วๆนี้ฉันเจอธุรกิจ หนึ่งเข้า เห็น ว่าแค่ลงทุน
you can make a 40% profit on your investment in 3 months.
กับเรือ สินค้าจากต่างแดนหนึ่งลำ ก็จะได้กำไร 40% ของเงินทุนภายใน3 เดือน นี่มันแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า
Several of my friends have already received their returns and want me to go in with them on a bigger investment.
หรือ เพื่อนของฉันหลายคนได้ ผลตอบแทน กลับคืนมาแล้ว ก็เลยมาชวนฉันไปลงทุนครั้งใหญ่ด้วย กัน
For some reason, I was feeling a little unsure about it,
มันน่าสงสัยนะ แต่ฉัน รู้สึกกังวลใจยังไงก็
so I thought I'd come to the shrine and see what the great Narukami thinks.
ไม่รู้เลยมาที่ศาลเจ้าเพื่อให้ ท่านนารุคามิช่วยชี้แนะ
But the fortune slip I drew was neither positive nor negative.
เรื่องนี้ไม่ต้อง ใช้ศาลเจ้าก็ได้มั้ง
I'm at a loss on what to make of it.
แต่เซียมซีที่เสี่ยงได้จะว่าดีก็ไม่ใช่ จะว่าร้ายก็ไม่เชิง ฉันยิ่งอ่านยิ่งสับสน
Most of the fortune slips in the shrine are pretty ambiguous.
ส่วนใหญ่ใบเซียมซีของศาลเจ้าก็จะเขียนคำทำนายไว้คลุมเครือแบบ นี้
Could it be that our god wants me to come back and draw another slip tomorrow?
หรือ ท่าน เทพคงอยากให้ฉันมาเสี่ยง ดวงวันพรุ่งนี้อีก
And if the same happens again, then maybe the day after that?
ครั้ง ถ้าพรุ่ง นี้ผลออกมาไม่ดีวันมะรืนค่อยมาอีก อันนี้มันแบบวัฒนธรรมกาชาแล้วหรือเปล่า งั้นสักวันนายคงได้คำทำนายมหันตภัย อันนี้ละกัน
Why not spend it on learning more about this merchant ship instead?
ถ้าช่วงนี้มีเวลาก็ ไปตรวจสอบเรือสินค้านั้นสักหน่อยเป็นไงล่ะ
I've heard of a scam where people make up a bogus investment and promise high returns in a short period.
ฉันได้ยินเรื่องหลอกลวง มาเรื่องนึงเห็นว่ากุเรื่องการลงทุนขึ้นมาแล้วเที่ยวหลอกผู้คนว่าจะได้ผลตอบแทนสูงๆในเวลาสั้นๆแต่ที่จริง
In reality, they just use the new investors' money to pay existing investors their profits.
แล้วก็แค่นำเงินลงทุนที่ ได้มาใหม่อย่างเอาไปจ่ายเป็นผลตอบแทนให้ผู้ลงทุนก่อนหน้า นี้
Once people see the early investors making their money back, scores of other investors jump on the bandwagon, and then one day the people behind it just pack up and leave with the money.
อ้าวนี่มัน วงแชร์วงบ้านออมเงิน ใค รลุกไม่ทันอด แต่เพราะว่า เห็นว่ามีคนได้ผลตอบแทนจริงๆ คนก็เลยแห่กันมาลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ เวลาโกยเงิน คนวางแผนก็จะหอบเงินทั้งหมดหนีไป
Oh gosh, come to think of it,
โอ้ จะ ว่าไปแล้วพวกเขาก็ไม่
they haven't given me any specifics about the shipping route or itinerary.
เคยพูดถึงแผนการและเส้นทางการเดินเรือของเรือสินค้าเลย
By saying it's overseas and being economical with the details, they can filter out the folks who actually take the time to do their due diligence.
แค่บอกว่าเป็น เรือสินค้าต่างแดน การ ให้ รายละเอียด ที่คลุมเครือ ก็ สามารถ
It's another common tactic used by many scammers.
ตัด คนบางส่วนที่คิดจะไปตรวจสอบข้อมูลได้แล้ว นี่ก็นับว่าเป็นวิธีโกงที่พบเห็นได้บ่อยครั้ง
Wow, is that true?
เป็นอย่าง นี้นี่เอง
Praise be to the Narukami!
ท่านมารุคามิ ที่เคารพ
Clearly she has been watching over me amidst my confusion.
ดีนะที่ ยังไม่ตอบตกลงไป ต้องเป็น เพราะท่านเทพรับ
Thankfully, I hadn't agreed to anything yet.
รู้ถึงความสับสนของฉันแน่ๆเลย ขอบคุณเธอก่อนไหม ล่ะ
Yes, of course. Thank you, Shrine Maiden.
โอ้จริงด้วยขอบคุณนะมิโกะชาย เมเดน
Now that I think about it, I remember receiving similarly sound advice at this shrine in the past.
จะว่าไป แล้วเหมือนสมัย ก่อนก็เคยได้ยินคำแนะนำประมาณนี้มาจากศาลเจ้าเลย แฮะ
That Shrine Maiden is long gone now, though.
แต่น่าเสียดาย ที่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยเจอมิโกะคนนั้นอีกเลย
It's a real pity.
Really, what a shame. But anyway, shouldn't you be getting back now to warn your friends?
เดี๋ยวเธอดูเสียงลกๆนะ คุคิชิโนบุ แต่ฉันจะพูดชื่อเต็มเขาทำไมเนี่ย น่าเสียดายจัง แต่ว่าตอนนี้นายควรรีบกลับไป เตือนเพื่อนๆไม่ใช่หรือ
Oh, goodness, yes.
ไง
I'll go and warn them all right away.
จริงด้วยฉันกลับไปเตือนพวกเขาก่อนนะ ไปเลย
See that he stays.
Here's hoping he manages to stop his friends in time.
หวังว่าเพื่อนของเขาจะยั้งมือไว้ได้ทันเวลาโอ้เหมือนทางนั้นจะมีแขกมาอีก
<sighs> Right. There's another visitor. Let's see what he wants.
ไปดูกันเถอะ ไหน ทางไหน ทางไหน โอ้โห ทำไมถึงมองเห็นล่ะ ฉันยังมองไม่เห็นใครเลยเนี่ย ฮายาโตะ
Huh. It seems even a change of scenery won't get the creative juices flowing.
ฮายาโตะนี่ แม้ว่าทัศนวิสัยจะกว้างขึ้นแต่ ความคิดกลับไม่กว้างตาม
Who are you?
อ้าวพวกเธอใครน่ะ พวกเราเป็นมิโกะไงล่ะ
Shrine Maidens. Huh. I guess I could give that a try.
เดี๋ยวนี้มิโกะดูแปลกใหม่ดีนะ ไปถามท่านยาเอะไหมล่ะ
No, this was the chief editor's idea?
หรือ เป็นความ คิดของหัวหน้าบรรณาธิการงั้นเหรอ
Then no wonder it's so novel.
มิน่าล่ะถึงได้ดูแหวกแนวดี นายเป็นคนของ
I, on the other hand, am all out of ideas.
สำนักพิมพ์เห รอ ไม่เหมือนกับฉัน
So I came to the shrine to pray for inspiration.
เขียนอะไรก็ไม่มีความแปลกใหม่ เอาเป็นนักเขียน จนต้องมาขอแรงบันดาลใจที่ศาลเจ้า
Well, has it worked?
แล้ว ได้ผลไหมล่ะ
Not so far. I guess I wasn't sincere enough or something.
ไม่ยัง เลยอ่ะ คงเป็นเพราะว่าฉันยังไม่จริงใจ มากพอไว้วันพรุ่งนี้จะมาใหม่
But I'm gonna come back tomorrow.
ท่าน เทพจะต้องประทับ
I'm sure I'll stir the heart of our god eventually.
ใจที่ฉันทำแบบนั้นแน่ๆ คนที่นายควรทำให้ประทับใจอ่ะคือคน อ่านไหม
Have you ever thought about Going traveling?
นายเคยคิดที่จะไปเดินดูตามสถานที่ต่างๆบ้างไหม
Inspiration comes from life experience.
แรงบันดาลใจสะสมได้จาก
The more places you go, the more people you meet,
ประสบการณ์ชีวิตยิ่งไปมา หลายที่ยิ่ง รู้จักผู้คน
the more you'll have to share with your readers.
ก็จะยิ่งมีสิ่งที่สามารถร่วมแบ่งปันกับผู้อ่านได้มากขึ้น
It's natural to run out of new material when we're in the same place doing the same things every day.
ถ้าเอาแต่หมก ตัวอยู่ที่เดิมถึงจะเจอ แต่อะไรเดิมๆมันก็ไม่เปลี่ยนไม่แปลกหรอกที่จะเขียนอะไรแปลกใหม่ออกมาไม่ได้น่ะเข้าใจไหม
That's true.
อันนั้นก็จริงนะ
I haven't gone out exploring in a long time.
ฉันไม่ได้ออกไปเที่ยวนานแล้วล่ะ
Actually, ma'am,
จะว่าไป
you look very familiar.
มิโกะท่านนี้ดู คุ้นๆนะ
Have we met before, here in the shrine?
เราเคยเจอกันที่ศาลเจ้านี้มาก่อนไหม
No, you must be mistaking me for someone else.
ไม่ นายจำผิดคนแล้วล่ะ
Lack of social contact can easily lead to a deterioration in facial recognition abilities.
รีบตอบจัง ชิโนบุ ความสามารถในการ จดจำใบหน้าที่ลดลงก็เป็นปัญหาที่คนไม่ค่อยเข้าสังคมจะเป็นนะ
Seriously? Oh, man.
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
That's it.
งั้นฉัน ต้องรีบกลับไปเก็บ
I'm packing my bags right away.
ของแล้วก็ออกไปเที่ยวเดี๋ยวนี้เลยล่ะ
Time to go traveling.
ไปไปเลยทำไมชิโนบุเขา ไล่ ทุกคน
Oh, that thing I said about facial recognition
คุณสงสัยว่าความสามารถในการแยกแยะใบหน้า จะลดลงจริงไหมงั้นเหรอ
probably depends on the individual.
มันก็แล้วแต่คนละมั้ง
Anyway, forget that. We have a new visitor.
เทียบ กับเรื่องนี้แล้ว ข้างหน้าดูเหมือนจะมีแขกใหม่มารีบไปดูกันเถอะเขาเปลี่ยนเรื่องรวดเร็ว
Let's go greet them.
Another bad one?
มากๆ เป็นคุณยายเหรอเนี่ย คุณยายชื่ออะไรคะ อาซามิ
Wish my sister could. Please, wait a moment, ma'am.
รอก่อนนะคุณ
We'll work something out for you as soon as possible.
ยาย เราจะช่วยจัดการให้เดี๋ยวนี้แหละคุณโฮโตมิมีอะไรเหรอ
Oh, it's okay. There's no need to rush.
โดยไม่ต้องรีบหรอกเนาะแต่ฉันต้องทำเสียงคนแก่ไหมเนี่ย ไม่ต้องเลย
<sighs> What's wrong?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
Oh, perfect. This lady's granddaughter is going abroad soon,
โอ้พวกเธอมา พอดีเลย คุณยายท่านนี้อยากจะ มาขอเครื่องรางไปให้หลาน
and she'd like to give her an omamori before she leaves.
สาวที่กำลังจะเดินทางไปต่างแดนน่ะ แต่เครื่องราง
Unfortunately, we just ran out.
ที่ ทำไว้มันหมดพอดี
Could I trouble you to make some more?
ช่วยไปเตรียมของมาให้หน่อยได้ไหม ทำไมเสียงของคุณโฮโตมิเขาแบบนุ่ม นวลน่ารักจัง
You should be able to find the brocade bags and knots on both sides of the shrine.
ถุง ผ้าและเชือกหาได้จากบริเวณข้าง
For the paper slips that go inside, just ask Maki.
อาคาร ข้างศาลเจ้า ส่วนกระดาษที่ใช้ทำเครื่องรางก็ถามมากิดูนะ
I don't think I need to go into detail on how to write the blessing and put it all together.
มากินี่ใครนะ ส่วน ขั้นตอนการทำและการเขียนเครื่องราง ฉันคงไม่ต้องอธิบายหรอกเนาะ
No, I can handle the rest.
ฉันจัดการได้
Hmm? Ah. <laughs> Thank you, dear.
โอ้โหคุณยายดูยิ้มออกเลยเนี่ย งั้นเครื่องรางก็รบกวนเธอด้วยนะ
Great. I'll take her to wash her hands first.
ฉันจะ พาคุณยายไปล้างมือ
We'll see you in front of the sacred Sakura when you're ready.
ก่อนเดี๋ยวเจอกันที่หน้าซากุระนะ
Ah, thank you all so very much.
ขอบใจพวกเธอมากขอท่านนารุคามิช่วยคุ้มครองพวกเธอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
May the great Narukami bless you.
มันจะดีเหรอ ไปตามหา โอ้โห อุปกรณ์อยู่คนละตึก
What? Another bad one?
What another bad one
No, let me try again.
เดี๋ยวมันไม่ใช่สุ่มกาชาไหมอ๋อ มากิคือคนนี้ เราไปเอาอย่างอื่นก่อน อันนี้
Brocade bags?
มันคือ
Check.
เจอถุงผ้าแล้ว อือฮึ อันนี้อยู่ข้างหลังเหรอ ข้างหลัง เคยะ ไม่ต้องปีน ได้โปรด
Huh, so this is where the knots are.
เชือกผูกอยู่ตรงนี้ เคยะปีนเดี๋ยวก็หล่นลงไปหรอกนะ นั่นเนี่ยปีนแล้วกัน
Narukami, please.
มากิ
See that he stays safe.
ขอของ หน่อย
You need paper slips for Omamori blessings?
กระดาษที่ใช้ทำเครื่องรางงั้นเหรอ
I have a few right here.
ฉันพอมีอยู่นะ
Oh, but I'm afraid I don't have a pen.
แต่ฉันไม่ได้พกพู่กันมาด้วย
Don't worry, I got it.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเขียนเอง ชิโนบุมีพู่กันเหรอหือ
That's everything.
ไปคุยกับ รวบรวมทั้งหมดได้ครบแล้วล่ะไปให้คุณยายกันเถอะ
Let's go give it to the lady.
Narukami, please.
นารุคามิ please สิเนี่ย
See that he stays.
คนนี้ก็ยังได้อับโชคอยู่ เอ้า เอ๊ะ คุณยายไม่อยู่ อ๋อ เรานัดกันที่ต้นหน้าต้นซากุระ แล้วฉันจะวิ่งมาทางนี้ทำไมแล้ว นี่ไงเขาอยู่กันตรงนี้ คุณยาย เอาของ มาแล้ว
Ah, there you are. Is the Omamori ready?
โอ้ there you are เตรียมเครื่องรางมาหรือเปล่า
Almost. I just need to write the blessing.
เหลือแค่เขียนคำอวยพรลงไปในเครื่องรางแล้วล่ะ
One second.
รอแป๊บหนึ่งนะ แล้วคุณชิโนบุก็ทำเครื่องรางจนเสร็จด้วย ความตั้งใจ
Here, ma'am.
เครื่องรางไหมล่ะเครื่องราง
Please, come and pray over here.
ออกเสียงผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลย มาคุณยายเชิญมารับ เชิญมาอธิษฐานทางนี้ได้เลย
Oh, great Narukami,
ขอท่าน นารุคามิโปรดช่วยคุ้มครอง
please watch over my granddaughter and keep her safe on her journey.
หลานสาวให้เดิน ทางปลอดภัยด้วยเถิด
Ugh.
เป็นไรเหรอชิโนบุไม่ เข้าไป เหรอ
This is a job for a real shrine maiden like Inagi.
เรื่องที่ต้องให้มิ โกะผู้ทรง
I wouldn't be suited to it.
ภูมิเป็นคนทำพิธีแบบนี้น่ะปล่อยให้อินากิจัดการดีแล้วฉันไม่เหมาะหรอก ฉันนึกว่าครั้งนี้เธอจะเกลี้ยกล่อมให้คุณยายจากไปเหมือนคนอื่นซะ อีก
There are some things that mortals are powerless to control.
บางเรื่องที่มนุษย์เราไม่อาจ ทำอะไร
Sometimes praying to the gods is the only thing people can do.
ได้ มากกว่านี้ แล้วอะนะ คงต้องทำได้แค่อธิษฐานกับ เทพเจ้า
Not to mention that the Omamori will mean a lot to our granddaughter.
อีกอย่างเมื่อหลานเขาได้ รับเครื่องราง
Maybe it'll encourage her to stay safe on her travels.
ก็จะเข้าใจความเป็นห่วงของคุณยายเอง เวลาเดินทางก็จะระมัดระวังความปลอดภัยมากขึ้น ด้วย
So in terms of the outcome, it's beneficial.
ถ้ามองที่ผลลัพธ์ก็นับว่ามีประโยชน์แล้ว นะ
The only people I can't stand are the ones who don't think for themselves and at least try to solve their own problems.
แต่ สิ่งที่ฉันไม่ชอบก็คือ พวกคนที่ไม่ เคยพยายามไม่มีความคิดของตัวเอง เอาแต่พึ่งพาเทพเจ้า
By relying on the gods for everything, all they're doing is neglecting themselves and those around them.
แต่กลับมอง ข้ามตัวเองและคนรอบข้าง นี่คือเหตุผลที่เธอไม่อยากเป็นมิโกะหรอ ไม่น่า ใช่มั้ง
No, that has nothing to do with it.
ไม่เกี่ยวกับเรื่อง นี้
The reason I don't want to be a shrine maiden is that I don't enjoy it.
ที่ฉันไม่ อยากเป็นมิโกะ เพราะว่าฉันไม่ชอบ
But enough about that.
เทียบกับเรื่องนี้
It looks like they've just about finished, I think.
แล้ว ดูเหมือน ทางนั้นใกล้จะเสร็จแล้วนะ
Let's go over there and say our goodbyes.
พวกเราออกไปส่งแขกกันเถอะ
Thank you ever so much.
ชิโนบุเขาถนัดในการตัดบทมากเลยนะ
When my granddaughter returns next year, I promise to bring her here so we can pay our respects together.
ขอบใจ มากนะไว้หลานสาวกลับมา ปีหน้าฉัน จะพาเธอมาแก้บน เขาเรียกแก้บนเหรอ เขาไม่ได้แบบไหว้ทำความเคารพศาลเจ้า
You're welcome, ma'am.
เฉยๆเหรอ
Make sure to watch your step on the way down.
ไม่ต้องเกรงใจนะคุณยาย เดินทางกลับดีๆนะ
I will, I will.
I will, I will ให้พวกเราพาลงเขาไหม คุณยาย
Don't you worry now. I've walked this path many a time before.
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันคุ้นเคยกับเส้นทางนี้ดี คุณยายบินมาเห รอ
Oh, yes. I don't believe I've thanked you yet, have I?
จะว่าไป แล้วฉัน ยังไม่ได้ขอบคุณมิโกะท่าน นี้เลย
Thank you for the Omamori.
ขอบคุณที่ช่วยเติ
I'll make sure that my granddaughter keeps it with her.
มเลยล่ะเติมเครื่องรางใส่ถุงไหมล่ะ <laughs> เตรียมเครื่องรางให้นะ ฉันจะกำชับให้หลานสาวพกไปด้วยแน่นอน
<sighs> You're welcome. Just doing my job.
You're welcome มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว
It's been a long time since we last met each other at this shrine, hasn't it?
เราไม่ได้ เจอกันที่ ศาลเจ้ามา นานแล้วนะ ในที่สุดก็กลับมาแล้วหรอ
So, you finally came back?
น่าคนนี้น่าจะปิดไม่มิดแล้วไหม
Huh? I think you've mistaken me for someone else.
แต่ฉันคิดว่าคุณจำผิดคนแล้วล่ะ
Oh,
นี้
really?
งั้นหรอ
Well,
หรือว่าหูของฉันเริ่ม
perhaps my hearing isn't as good as it used to be.
เลอะเลือนแล้ว จะว่าไปคุณยายไม่ได้สงสัยตัวตน ของเรา
Although this is very strange.
แปลกจริง ทั้งๆที่เสียงก็
You sound exactly like another shrine maiden I remember.
เหมือนกันเปียบแท้ๆ เหมือนมิโกะที่ไม่ค่อย พูดคนนั้นน่ะ
She didn't talk much, but I remember her voice very well.
ฉัน จำได้นะ จำเสียงเธอได้มากเลย
Oh,
แต่ไม่ว่ายังไง
anyway, I hope I can hear your voice again when I return with my granddaughter next year.
ตอนที่กลับมา แก้บนในปีหน้า หวังว่าจะได้ยิน เสียงของพวกเธออยู่นะ คุณยายมองไม่เห็นหรอ หรือว่าจริงๆ คุณยายไม่ได้ทักเรา ชิโนบุว่าไง
Yeah, you're right. I once did a stint here as a trainee shrine maiden.
อ่า ฮะ เมื่อก่อนที่บ้านเคยให้ฉัน
It was arranged by my family.
มาฝึกงานที่ศาลเจ้าอยู่ช่วงนึงอะนะ
Unfortunately, I have no happy memories of that period.
แต่ก็น่า เสียดายที่ไม่มีอะไรให้น่าจดจำ สักเท่าไหร่
I just remember the way my family would nag me about etiquette and remembering the rules every time I left the house.
จำได้แค่ ว่าทุกครั้งที่ ออกไปข้างนอก คนที่บ้านจะเอาแต่บอกว่าต้องรักษาธรรมเนียมอย่างเคร่งครัด ต้องจำกฎให้ขึ้นใจ
And how they'd interrogate me every time I got back from the shrine to check that I'd been on my best behavior and hadn't upset any visitors.
ทุกครั้งที่ฉันกลับมา จากศาลเจ้าก็จะถูกถามว่า ได้ทำอะไร ล่วงเกินผู้มาเยือนหรือเปล่า
Not once did I get a simple,
ประพฤติ ตัวตามกฎ ระเบียบไหม
have a nice day or
แต่กลับไม่เคยได้ยินคำกล่าวลาหรือคำตอบรับกลับบ้านแบบ
welcome back.
ยินดีที่ได้กลับบ้านนะ กลับมาแล้วหรออะไรประมาณนี้คือไม่เคยได้ยินเลย
I couldn't take it anymore, so I quit.
ต่อมา ฉันก็เลยออกจากศาลเจ้าด้วย ความโมโห
I was determined to be anything but a shrine maiden.
และเพื่อ หางานอื่นนอกเหนือจากการเป็นมิโกะ
So I studied bookkeeping, worked as an editor for a while,
ฉันเลย เรียนการทำบัญชี เคยเป็นบรรณาธิการแล้วก็สอบเป็นเชฟ
even sat for some exams to qualify as a chef.
ทำอาหารด้วยเหรอ
I wear this mask to stop people from recognizing me,
ปกติฉันจะสวมหน้ากาก ไว้เพื่อไม่ให้คนอื่น จำได้จะได้ไม่ถูกถามซอกแซก
because I don't want them to pry into my personal affairs.
หรือไม่ยุ่งเรื่อง ส่วนตัวเนาะ
Okay, enough chit-chat. It's time to report back to you-know-who.
คุย เรื่องไร้สาระกันมากพอแล้ว กลับไปรายงานผู้หญิงคนนั้นกันเถอะ เธอพูดแบบ กลับไป หาคนที่เธอก็รู้ว่าใครอ่ะ เขาให้กลับไปทางนั้นใช่ไหม <laughs> เกิดความระแวงไม่มั่นใจ มาแล้วมิโกะ
Ah, good show today, both of you.
พอใจหรือ ยังฮะโอ้โห วันนี้ฉัน
It was so much fun to watch.
ก็ได้ดูฉากเด็ดอีกแล้วสิเนี่ย ดูอะไร
Would you be interested in continuing to work as shrine maidens?
พวกเธอสนใจมา เป็นมิโกะหรือว่าเป็นบรรณาธิการของสำนัก
Or perhaps you'd like to work as editors at Yai Publishing House instead?
พิมพ์ยาเอะดูไหม ล่ะ ไม่
It would be a terrible shame to let such fascinating individuals slip away out of my reach.
คนที่น่าสนใจ ขนาดนี้ถ้าปล่อยให้หลุดมือไปคงน่าเสียดายแย่ ปล่อยฉันไปเถอะนะยาเอะ
Regrettably, I must decline, Lady Guuji.
ฉันคงต้องปฏิเสธท่านกุจิ
The Shrine and Yai Publishing House are both fantastic places to work.
ที่ศาลเจ้ากับสำนักพิมพ์ยา เอะสวัสดิการดีมาก เลยล่ะ
They're just not for me.
แต่ไม่เหมาะกับฉัน
All right. Well,
ทำเสียดายแบบเสียงเสียดายแบบเสแสร้ง
keeping you around under duress would only take all the fun out of it.
บังคับให้เธออยู่ด้วยก็เหมือนกับเอาสิ่งของที่น่าสนใจ นำมาทำให้น่าเบื่อมากขึ้น
Here,
เท่านั้น
these are your wages as promised.
อ่ะ นี่เงินค่าจ้างที่ตกลงกัน
Not a single mora short.
ไว้ ไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่หายไปสักแดงเดียว
Wages? No need, Lady Guuji.
ค่าจ้างเหรอ ไม่ต้องหรอกท่านกุจิ
I'm here today to make amends.
วันนี้ฉันมาเพื่อไถ่โทษ
Oh, don't worry. I've already deducted the damages incurred by those boisterous boys from your amount.
สบายใจได้ ฉันหักค่าเสียหายที่ พวกเขาสร้าง ขึ้นจากส่วนแบ่งของเธอไปแล้ว ไม่มีตกสักเม็ดเลยนะ
If you don't take the payment now, I'll be forced to send someone to deliver the package to the Arataki gang.
ถ้าเธอไม่รับเงินในตอนนี้ ฉันคง ต้องหาใครสักคน ให้เอากล่องนี้ไปส่งที่อาราทากิแก๊ง อยู่ดี
Now, who should I send?
ให้ใครไปดีล่ะ มิยุกิดีไหมนะ
Miyuki, perhaps? <clears throat> No need to go to all that trouble, Lady Guuji.
มิยุกิคือพี่ของชิโนบุไงล่ะ
I'll take it today.
ไม่ต้องลำบากท่านกุจิหรอกค่าจ้างนี้ฉันจะรับมันเอาไว้ละกัน
Good. How about you, little one?
ดีมาก แล้ว เธอล่ะเจ้าตัว
I trust you don't have any reason to refuse.
เล็ก เธอคงไม่มีเหตุผลให้ปฏิเสธใช่ไหม ไม่มีกับ
That's more like it.
ต้องแบบนี้ สิ
One more thing.
ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งยังมีอีกเหรอ
You mustn't open the package until after you leave the shrine.
ไม่อยาก มีแล้ว พวกเธอจำไว้นะ
Otherwise,
จะ เปิดกล่องใบ
you will be cursed with bad luck.
นี้ได้ ก็ต่อเมื่อออกไปจากศาลเจ้าแล้วเท่านั้น ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ฮะ ไม่งั้นโชคร้ายอาจจะมารุมเร้าก็ได้นะ เข้าใจไหม จะดีเหรอ กล่องที่ใส่ค่าจ้างเอาไว้
Narukami, please.
จะดีเหรอยา เอะ
That he's
What's that? You want to open it now?
อยากเปิดมันตอนนี้เหรอ
Well, if something bad happens,
ถ้าเกิดเรื่อง ขึ้นจริงๆฉันจะไม่ช่วยจัดการผลที่ตามมาให้หรอกนะ
don't expect me to pick up the pieces.
Of the Electro Archon.
ยัง
May the blossoms of the sacred Sakura bloom eternally.
คีป character ไม่เลิก เสียงเมาส์อย่างดัง ไป ต้องออกไปก่อนใช่ไหม ไปไม่ไกลหรอก ก็น่าจะอยู่สักแถวๆนี้ นี่ไง
This should be far enough.
ถึงตรงนี้คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะ จะถูกสาปจริงๆไหมนะ
She's always saying things like that.
สงสัยมาก ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นแบบ
There's probably nothing in here but plain old Mora.
นี้แหละไม่แน่สิ่งที่อยู่ข้างในอาจจะเป็นแค่เงินธรรมดาธรรมดาก็ได้ จะเป็นไปได้หรอ
Let's see. Yep,
ไหนขอฉันดู หน่อย
just Mora. Wait, what the?
แค่โมราจริงๆด้วย เอ๊ะ อันนี้อะไร เกิดอะไรขึ้นหรอ ฮะ
It's nothing. I'm just surprised by the amount.
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่จำนวน เงินมันมากจน
The Shrine Maiden gig was surprisingly lucrative.
ฉันตกใจ ไม่น่าใช่นะ งานของมิโกะนี่ทำเงินได้เยอะจริงๆเลยนะ แต่ยังไงเธอก็ไม่คิดจะกลับไป สินะ
Definitely not. No amount of Mora could make me enjoy that job.
เป็นมิ โกะน่ะไม่เป็น ใช่ไหม นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว เงินมันซื้ออิสระไม่ได้ นี่
Let's see your share then. With no damages deducted, it should be even more, right?
งั้นส่วนของคุณล่ะถ้าไม่ ถูกใจ ไม่ใช่ ถ้าไม่ถูกหักค่าชดเชย ก็น่าจะมากกว่าของฉันอีกนะ ขอฉันดูก่อนนะ
Huh, that's weird. It's just a single thin sheet.
นั่นแปลกมากเลย ทำไมมีแค่ใบเดียวเองล่ะ
Wait, what are you laughing at?
เดี๋ยวก่อน นะ นักเดินทางคุณยิ้มอะไรน่ะ มันต้องเป็นภาพใช่ไหม ค่าตอบแทนเกินคาด หลังจากนี้จะโชคดีหรือโชคร้ายกันนะ แล้วเป็นรูปของน้องชิโนบุตอนเป็นมิโกะน่ารักจุง
Talk to the Electro Archon whenever you are troubled.
ต้องเซฟไหม
What?
เซฟไว้ก่อนละกัน
Another bad one? No, let me try again.
Come on, let's get moving. We're not frozen in place after all.
นี่ก็เร่งฉันจังเลยฮะเคยะ
Wish my sister could play hide and seek with me.
จบ ไปแล้วค่ะ คลิป อันนี้ ก็ถือว่าเป็น Hangout สั้นๆเพราะว่าตอ
Talk to the Electro Archon whenever you are troubled.
นต่อเวลามันตอนต่อมันไม่ยาว เวลามันก็เลยสั้นๆ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะเป็นส่วนของ เส้นทางรูทที่เหลืออยู่2รูท ก็คงเล่นรูทแรกก่อนแล้วเดี๋ยวรูทหลังค่อยมาเล่นอีกทีนึง เพราะไม่รู้ว่าแต่ละเส้นทางแต่ละลายมันจะยาวแค่ไหน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Talk to the Electro Archon whenever you are troubled.